สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันอังคารที่ 22 มีนาคมนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ ราคาทองคำสปอตระหว่างวันเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 1,918 ดอลลาร์ถึง 1,928 ดอลลาร์ด้านดัชนีดอลลาร์นะคะเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 98.22 ถึง 98.25 จุดด้านเงินบาทนะคะเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 33.31 ถึง 33.53 บาทต่อ 1 ดอลลาร์โดยมีปัจจัยหนุนจากรัฐบาลของประเทศต่างๆในสหภาพยุโรป EU เตรียมพิจารณาว่าจะใช้มาตรการคว่ำบาตรต่อการนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียหรือไม่โดยสัปดาห์นี้บรรดาผู้นำใน EU จะร่วมหารือกับประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐเกี่ยวกับนโยบายที่จะใช้ตอบโต้รัสเซียเข้าบุกโจมตียูเครนเมื่อเดือนที่ผ่านมารวมถึงสำนักข่าวบลูมเบิร์กนะคะรายงานว่าการที่รัสเซียนะคะใช้ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงกับยูเครนนั้นดูเหมือนจะเป็นจุดเปลี่ยนนะคะทางยุทธศาสตร์จากการที่รัสเซียนะคะสูญเสียกำลังพลในสนามรบซึ่งอาจเป็นสัญญาณว่าสงครามได้เข้าสู่ช่วงใหม่แล้วด้านสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่ายูเครนนะคะปฏิเสธคำเรียกร้องของรัสเซียที่ให้เมืองท่ามาริโอโพลยอมจำนนโดยยังคงมีการต่อสู้กันอย่างดุเดือดและไม่มีทีท่าว่าจะคลี่คลายลงด้านเว็บไซต์ข่าวยูเครนสกาฟราฟดาอ้างคำพูดของนางอิรินาเวเรซุกรองนายกรัฐมนตรีของยูเครนว่าไม่มีทางที่เราจะยอมจำนนวางอาวุธและเราได้แจ้งฝ่ายรัสเซียเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วด้านเจ้าหน้าที่กรมการสุขภาพแห่งชาติของจีนเปิดเผยว่าการพัฒนาวัคซีนป้องกันโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนชนิดเดี่ยวและชนิดหลายสายพันธุ์มีความคืบหน้าในเชิงบวกภาพรวมราคาทองคำมี rebound ทางเทคนิคนะคะโดยราคาทองคำค่อนข้างเคลื่อนตัวตามกรอบ ระยะสั้นคาดจะมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 1,915 ดอลลาร์และ 1,895 ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 1,875 ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ 1,950 ดอลลาร์และ 1,960 ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 1,975 ดอลลาร์ตลาดมีความผันผวนนะคะผู้ลงทุนควรเพิ่มความระมัดระวังในการลงทุนสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ 22 มีนาคมปี 2565 อ้างอิงราคาของวันที่ 21 นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด 5 ครั้งด้วยกันราคาครั้งที่ 5 นะคะเป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ 22 มีนาคมปี 2565 ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 30,400 บาทขายออก 30,500 บาททองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 29,850 บาท 4 สตางค์ขายออก 31,000 บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ 21 มีนาคมปี 2565 สรุปรวมนะคะของวันที่ 21 ราคาเป็นบวกไปที่ 150 บาท แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามและรับชมแล้วพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ